อร่อยทุกคำ คำไหนก็มีเพื่อน ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
มาติดตาม เอ ไอ โมโนข่าวสั้นกับดิฉันมาริสา ผู้ประกาศข่าว เอ ไอ ซึ่งสวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ นายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันให้พลทหารอยู่ดีกินดี ไม่คิดเอาข้าวเก่าสิบปีให้กิน ขอประชาชนอย่ากังวล อีกด้านนายเทพไทเสนพงศ์โพสต์ถามนายก ทำไมเพิ่งรู้ว่าของแพง โดยระบุว่าราคาปาล์มหนึ่งกิโลกรัมในตอนนี้ซื้อไข่ไก่หนึ่งฟองไม่ได้ พร้อมกับเตือนว่าอย่ามัวแต่โมจะเพิ่มรายได้ให้ประชาชนสามเท่า ในเวลาสี่ปี อีกด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บอกว่ายังต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ ที่สามารถติดได้ง่ายและมีแนวโน้มตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารสำคัญรอบวัน กับ เอ ไอ โมโนข่าวสั้นได้อีก ในชั่วโมงถัดไปค่ะ